สบายดีจ้า FC ที่น่าฮัก มื้อนี้นางน้อยกะเยอะมาตำแจ่วกินกับมะขามจ้า ก่อนอื่นนางน้อยกะขอขอบมุกขอบเจอ คนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ คนที่เข้ามาติดตามช่องนางใหญ่สาวภูไทจ้า ตอนนี้กะใกล้สิฮอด 1,000 แล้วเด้อจ้า กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเอ้ยนางใหญ่เนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง โดยเฉพาะ FC ของทางเอ้ยอ้นน้อย เอ้ยอ้นใหญ่ ทางสาวนุบ บ่าวแพน สาว <laughs> หนอมพาแซบ และกะทีมงานของสาวอ้น หรือว่าพ่อน้องนัด พ่อหวาน แม่น้อย ที่อยู่เคียงข้างนางน้อย อยู่เคียงข้างเอ้ยนางใหญ่ ช่องนางใหญ่สาวภูไทเด้อจ้า ป้า บัดนี้เฮาสิมาตำแจ่ว ก่อนอื่นนางน้อยก็ขอเว้าก่อน เพราะว่าเฮามีอันแก้เผ็ดเด้อจ้าพี่น้อง ก็คือคันเผ็ดแล้ว และอีแม่อย่าเอาน้ำ เอ็ดน้ำโซโล่ให้กินจ้าพี่น้อง เฮาก็ได้ซื้อเครื่องมาครบแล้วจ้า ไปเฮามาเอ็ดแจ่วกันเลยบัดนี้ เฮาเซอหัวกระเทียม เซอมะเผ็ด เฮาก็เซอห้ามะจ้าพี่น้อง แล้วเฮาก็อย่าเฮออีแม่มานั่งเป่าเบิ่งก่อนพี่น้อง ห้ามะพอบ่ ใส่เกลือเปกโน่เลยจ้า
เกลือใส่น้อยหนึ่ง
เกลือใส่น้อยหนึ่ง
โอ้ย แล้วก็ตำเลย ใส่หลายเค็มเลย
เฮาก็ต้องอัดแนวนี้เนาะพี่น้อง ย่านมันเข้าตาจ้า เสียงกะลิงกะลิง เสียงงู เสียงควายพี่น้อง ธรรมชาติก็ดีดี เสียงงู เสียงควาย เสียงกบ เสียงเขียด มีเบิดพี่น้อง ตำแล้วแล้วจ้า เฮาสิเอ็ดแจ่วปลาแดกเด้อจ้าพี่น้อง แม่ตักปลาแดกขึ้นมาให้ข้อยแน่ โอเค
เอาตอนมันใส่พร้อมบ่ลูก
ว้าว แจ่วปลาแดกคุยพร้อม จิกตอน
แม่เฮ็ดอันนี้ไง ตอนใหญ่ ปลาแดกซื้อมาแต่ปากเซพุ้นพี่น้อง ลงไปดินปากเซงวดก่อนนี่ เบิ่งแม่ยั่วให้ยะ มันเข้าตาลูก พาเพิ่นลงไปจอบพ่อเฒ่าอยู่ปากเซแล้ว ซื้อมามีแต่โตตอนใหญ่ๆ พี่น้อง อ้าว หยอก พอหยอกเด้อ มันสิเข้าตาเด้อ
หยวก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 
ตำแจ่วก็มีเพลงพอ
ส่งเลยติ ติ
จากนั้นเราก็เอาน้ำตาลใส่พี่น้อง โอเค
ใส่อีกแล้วเฮ็ดแจ่วหวานนี่สิหวานๆพี่น้อง
โอ้แจ่วหวานหวาน <laughs> แม่ใส่นั้นอีกอะ
แล้วลูก
นี่คุยเอาอยู่นี่
ลูกก็เฮ็ดจังซี่นะ
ต้มน้ำร้อนแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า มีแต่เฮออีแม่อันผสมเข้ากันแล้วก็เอาน้ำแข็งเสิร์ฟกันแล้วเลยจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็ได้เสิร์ฟอัน
หลายจอกเท่าไดนี่นะ
นุ่มก่อน หลายเจ้าเพราะว่า <laughs> หลายคน
มีพี่น้อง มา มาแน่
น้องยาจ้าพี่น้อง
มีหลายคนเลยสิเฮ็ดหลายหลายคน แกะเพชรเด้อพี่น้องนี่เด้อ
ไม่นานมา
ป้าอีพวกเอาเขาจีมาแล้วพี่น้อง สีเฮอเซอร์นุ่มเฮอแล้ว
พอเจ้า
ใส่ใส่เอาใส่น้ำจ้าพี่น้อง
ร่นให้เข้ากันเลยจ้า
เอเธอละจอกพี่น้องกะไรจอกอยู่
น้ำแข็งเด้ออีโพเด้น้ำแข็งอีโพทับ
เมเพิ่นก็ได้นั่งก่อยพี่น้อง เห็นแต่โหพี่น้องเอ้ย มีเห็นฮอดนั่นเห็นแต่หน้ามีเห็นฮอดโหพี่น้อง
เอาสีสักเลย
สีสันสวยงามมากอีเมเพิ่นว่า งามเนาะ
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งใส่พี่น้อง
ทางลุมอีเมเห็นหุ่มยังอยู่
<laughs>
หน้าตามันก็สิออกเป็นแนวนี้เด้อจ้า ของหวานของส้มผสมเดวออกมาเป็นแนวนี้
แม่มีของแซ่บอ่ะ
นี่อันนี้ก็ขนมนางน้อยซื้อมาจากตลาดจ้าทอน้ำตาลใส่ก่อน
สบายดีพี่น้องเบอร์สุขุมทุกคนเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสายๆ
ขอ สบายดีพี่น้อง สบายดีกำลังโค้ยังกินขนมอยู่
สบายดี
น้องนางน้อย
FC ทั้ง
เนาะสะอ้น
แล้ว
หลาย
เป็นบอกแก่
เนาะทั้ง FC สะอ้นเด้ออ้นน้อยอ้นใหญ่ทั้ง FC ทั้งสาวนกกาแฟเนาะและทั้งหลายๆคนมาจื้อมีได้เนาะทั้ง FC ทั้งประวันน้องนัดเนาะทั้งเนาะทั้งน้อยน่ากินส้มนะกันนะพี่น้องเนาะ
ประวัน น้องนะ มากินสมน้องกันพี่น้อง
เป็นตาแซ่บพี่น้องเรียบร้อย
เช้า เลยเอาส้มมาสิกินคาดมันคึมคึมมันนึง
อยากจะบอกคือฝนตกแล้วนี่นะ
ฝนตกเลย
มื้อเช้านี่ผัดแดดแดดนี่เนาะ
มากินกันมา เป็นเรื่องนี้มีคักเทเลยเอาบ่วงมาดู
ฮะโบ่งพร้อมบอก
บ่วง
แจ่วนี่แซ่บเนาะ
โอ้ลงมือเองมัน
ซิมซิมซิมนางน้อยเป็นคนต่ำเด้อซิมซิม
แต่บอก
น้ำลายแตะพี่น้องเลย
เป็นอะไร
ครับ มันต้อง
น้ำไม่สิ่ง
นะมีชื่อบ่
กินน้อยนะมันมีอยู่ข้างเขาเริ่มต้องเอ็นนะ
ครับในพวกเรานี่จ้ะ
สวาเห็นไหม
น้ำมะขามซื้อแก้ว
สวามขาดมันเลย
<laughs> ยาอื่นน้ำลายน้ำ
<laughs> อย่านั่งได้ไกลอีโพนะ <laughs> เออน้ำลายจุดเด่นอันนี้ บ้องยาน้ำลายจุดเด่นอันนี้เนาะ
นี่เนาะสวาเด้อเนาะเอ้ยบ้งงับเทเลอร์มานี่
นี้แหละ
ได้เนาะ
กินแม่งลุง
กินแม่งเด้อ
เออ
<laughs> อีจม
ยังมะขาม
ใส่ต้มขามเด้อ
เอาอีกแล้ว
ถ้าเอาผักขะแยงใส่นี่ผัก
ก็ต้องนั่งบอก
มันแกะสมไปอีกเนาะนะ
นะเรื่องอะไรมันกินส้ม กินส้มก็ดีได้เนาะ กินส้ม
สี่
วิตามินซี มันก็เป็นวิตามิน6 วิตามิน5วิตามิน6เนาะ มี นั้น พี่น้องมา เอ้ยเนาะ นะ ญาติพี่น้องเนาะน้องของแม่
นะ น้อง
น้องของแม่คอยเนาะ คนนี้เนี่ยอันว่านะ
เราคาดเลิศเนาะพี่น้องกะคลิปนี้นางน้อยกะอย่ามาขอบใจอายทั้งสี่พร้อมเด้อจ้า เพราะว่าอายทั้งสี่มาบริจาคเลิศเธอเนาะยาของนางใหญ่เรือนยาของนางน้อยนี่ก็ได้ว่านั่นเลยก็ได้เนาะพี่น้อง ขอมุกขอบเจอเนาะแต่ว่ามื้อนี้อายเพิ่นก็ไม่ได้มานำ อายเพิ่นว่าอายเพิ่นคาเวเด้อจ้า แต่คลิปนี้ก็ฝากถึงอายในเด้อเพราะว่าเข้ามาขอบมุกขอบเจอ อายทั้งสี่นะเพราะว่า
นั่นน่ะ
ยาเพิ่นนี้นะ มานอนห้องหมอได้3-4 คืนแล้วไม่มีเลิศพี่น้องก็เลยอีโพกับอีเมกอะ ไปว่อนขอผู้ที่มีใจบุญใจศรัทธานะ มาบริจาคเลิศเธอยาเด้อจ้าพี่น้อง
นั่นน่ะ
ยาเพิ่นกะ ขาย หน้าขายหมูขาย
ขายงูขายควายหมดแล้วน้องเอ้ยเนาะหมดตนหมดโตเลยเนาะบ่จักในสิซอยน้องลูกหลานนี่ก็
โง่ขายควายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ทำหนักก็ซอย กันแซ่กันอยู่เนาะ หลายเทื่อหลายที่มันก็ยามคือว่าแล้วคนทำมันก็ยามมีก็มียามบ่มีก็ ได้เนาะ ได้ ขอวอนขอ นำไอ้น้องใจบุญเข้ามา บริจาคเลือดเนาะเขาซอยเหลือเนาะ
สี่คนเมื่อวานนี่พี่น้อง
สี่คนเนาะ
ผู้ใดสี่ถุง
ก็ขอมกขอบใจทั้ง
แต่ละเดินยากาต้องได้เซอร์สี่ถุงเนาะพี่น้อง
ไอ้น้องที่ใจบุญใจกุศล
เพราะว่า
เพราะว่า
แอร์สลังเรามีผลิตมิดเลิศแดงนะพี่น้อง มันก็เลยต้องได้เซอร์คูเดินเนาะเพราะเนาะ เป็นมายอดปีแล้วได้พี่น้องเลย
ไอ้ตนคนที่อยู่ก็จักสิกินไม่ได้เนาะเนาะ ขายหันขายนี่โปบ่โปก็พอโปจะได้คนที่เป็นก็อยากดีเนาะ ก็ขมั่ง นอกว่าหน้าทุกข์ยากแน่ นี่ก็ ขอขอบมกขอบใจนำไอ้น้องคณะจำนวนที่4คนเนาะที่ใจบุญใจกุศลที่มาซอยสู้เนาะซอยบริจาคเลือดให้แก่กับญาติ พี่น้องคนนี้เนาะก็ ขอมกขอบใจแทนทั้งครอบครัวคนผู้เจ็บผู้เป็นท่านเนาะ
ผู้เจ็บอะเนาะพี่น้อง
ก็ขอมกขอบใจหลายน้องเอ้ยที่มาบริจาค ให้เนาะแล้วก็ ขอให้ นาเจ็บไม่ได้ใครจะมีขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อน้องเด้อผู้ที่นั่นน่ะน้องแล้วก็ให้มันรู้
คน มาบริจาคกันไม่ได้บ้านไก่เด้อพี่น้อง บ้านเคอเดี๋ยวนี้แหละยูเซโนนี่พี่น้องเอ้ย
ขอให้บรรลุ ผลสำเร็จเวียกงานหน้าที่ทุกประการเด้อน้องเด้อคนที่ใจบุญใจกุศลที่มาซอยมันก็ได้เนาะ เจ็บไม่ได้ใครจะมีขอให้ร่ำให้รวยเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นน้องเอ้ย อะไรบอก เพ่ง ครับ
อยู่น้ำลายเยอะเลย
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้านางน้อยแทนหน้าของ แทนอันนั้นเอ้ยนางใหญ่เนาะพี่น้อง
เว้า
เว้าแทนนะ
แทน <laughs> เว้า ยังไงเว้าจากเก่ง ยังไงเว้าโอ
ขอมกเจอคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์คนที่เข้ามาติดตามหรือว่า FC ของ สาวโอนน้อยโอนใหญ่เบาแพนสาว นุบสาว
น้องแม่
หนอมพระแซ่บนะพี่น้องแล้วก็ครอบครัวของน้องนัดพ่อวันแม่น้อยจ้า
ขมกขอบใจหลายเด้
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
อขมกขอบใจหลายบาย
บ๊ายบาย